แฟนๆทำใจดูไม่ได้ หวานรักต้องห้าม พระเอกเป็นแฟนกับเมียน้อยพ่อค่ะ หวานรักต้องห้ามเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวโรแมนติกดราม่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีเค้าโครงมาจากละครเรื่องบัวปริ่มน้ำ เป็นการ comeback สู่งานละครอีกครั้งของแมทภีรนีย์ และเป็นผลงานละครเรื่องที่สองของพระเอกดาวรุ่งไมกี้ปณิธาน และเนื้อเรื่องในตอนนี้กำลังสนุกเข้มข้นสุดๆค่ะเสียงสะท้อนจากแฟนคลับหนุ่มไมกี้
ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้เอาไว้ว่า ไม่สามารถถอดสมองดูละครเรื่องนี้ได้ แม้จะรักไมกี้ เพราะเป็นตัวของเธอของคฑา บทบาทของคฑาอาจจะมีจริงในสังคม และเป็นบทละครที่ดีแต่รับไม่ไหว
ท่ามกลางคอมเมนต์จากหลายคนที่เข้ามาบอกว่าเหมือนกันค่ะ รักไมกี้แต่หัวจะปวดกับคทา อยากด่าคทามาก คทานี่เอาอึ้ง แล้วอึ้งอีกแต่รักไมกี้มากนะ เข้าใจเลย เหมือนกันค่ะ รักไมกี้แต่หัวจะปวด อยากด่าเธอมาก ซึ่งเอาจริงๆในชีวิตเมียน้อยพ่อนี่แหละ เราคงไม่ลงแถมเกลียดอีก ถึงเราจะไม่ได้รักแม่หรือพ่อมาก แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวแตก ก็คงเป็นเพราะอีเมียน้อย ดังนั้นมันยาก ยิ่งเป็นเด็กสมัยใหม่ ยิ่งจะมาที่มาทำเรื่องโง่ๆแบบนี้แอบกินกับเมียน้อยพ่อตัวเอง บทจะดีกี่โมง นี้เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของแฟนคลับเท่านั้น แต่คนที่ชื่นชอบละครและดูก็ยังมีค่ะ